ถานีปลายทาง เขาเรียกว่าสถานีหลักสองนะทุกคนที่วันนี้กำลังขึ้นนะ อันนี้เป็น บันไดเลื่อนพี่น้องเลยเพื่อความสะดวกสบายนะ เพราะฉะนั้นคือว่าความสะดวกสบายแน่นอนพี่น้อง สะดวกสบายคนก็จะร้ายยังหน่อยนะสถานีนี่ห้ามเอาทุเรียนเข้าไปนะ เนี่ยข้อห้ามห้ามเอาทุเรียนเข้าไปกินนะทุกคน ผู้คนก็ร้ายมากมาย นะ แต่วันนี้จะแค่ถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆนะทุกคนนี่ คนหลาย สวัสดีครับทุกคนตอนนี้มาเนี่ยก็อยู่ที่สถานีหลักสองพี่น้องเป็นสถานีสุดท้ายสถานีปลายทางเนาะแบงเนาะ อันนี้อยู่แถวเขตบางแคนั่นเองทุกคนตอนนี้มาให้เบิ้งรถล้างพี่น้องเป็นยามช่วงประมาณถึงเที่ยงนะพี่น้องนะรถล้างกะค่อนข้างที่จะหลายครับผมอันนี้เป็นสถานี หลักสองนั่นเองครับทุกคน สถานีนี้กะรถล้างกะจะค่อยหลายจักหน่อยเพราะว่า หนึ่งรถกะรอรับผู้โดยสารที่ลงมาจากสถานีหลักสองหรือว่าผู้คนมากมาย กะรอที่จะไปหลินไปเที่ยวกะมาเริ่มต้นอยู่ที่ สถานีหลักสองนั่นเองนะครับทุกคนก็เลยเหตุให้คน ค่อนข้างที่จะหลายครับผมตอนนี้นะ อันนี้กะถนนเส้นนี้มันก็เป็นถนนหลักเนาะ เป็นถนนที่ว่า <coughs> มุ่งหน้าเขาสู่กรุงเทพมหานครได้นะทุกคนเป็นถนนเพชรเกษมนั่นเองทุกคนผู้คนกะหลวงหลายมากมายนะ ตอนนี้เป็นเวลาตึกเที่ยงนะ คนจะหลายพอสมควร นะทุกคน เออเอาไปเลยอันนี้คือสถานีหลักสอง <coughs> นี่นะที่ทุกคนเห็นนี่แน่สถานีปลายทาง เขาเรียกว่าสถานีหลักสองนะทุกคน ที่วันนี้กำลังขึ้นนะ อันนี้เป็น บันไดเลื่อนพี่น้องเลยเพื่อความสะดวกสบายนะ เพราะฉะนั้นคือว่าความสะดวกสบายแน่นอนพี่น้อง สะดวกสบายตรงที่ว่า เฮาบ่ต้องย่างนะมันเป็นบันไดเลื่อนมันก็จะพาเฮาไหลขึ้นไปเลยนะทุกคนถือว่าเป็น สิ่งที่ดีมากๆนะทุกคนนะนี่ อันนี้กะผู้คนก็จะลายนะสถานีนี่นะ ตอนนี้กะบ่าวแนวขึ้นมาให้เบิ่งนะทุกคนว่าคนจะลายประมาณไหนนะ สังเกตเบิ่งรถนะ อันนี้เป็นรถที่ว่าค่อนข้างที่จะลายเพราะว่า ถนนเส้นนี้เป็นถนนหลักเนาะทุกคนเนาะกะ เป็นถนนหลักนะทุกคนกะเป็นถนนเพชรเกษม พอไปถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนบางใหญ่นะทุกคนนะ บางใหญ่นะก็ตัดไปได้หลายทางออกไปพุ่นกะ เส้นพระรามสองนะทุกคนนะกะสามารถไปได้หลายทางเส้นไปได้หลายเส้นนะทุกคนก็เลยเหตุให้ผู้คนมากมายนะถนนเส้นนี้นะ และก็อีกอย่างมันเป็นสถานีรถไฟฟ้าหลักสองนะก็คือสถานีปลายทางนะคนก็เลยค่อนข้างที่จะหลายนะทุกคนสังเกตบ้างนะ คนหลายแฮะและก็ติด กับ เดอะมอลล์นะทุกคนติดกับเดอะมอลล์บางแคนะบางคนก็มาหลิ้นมาเที่ยวกันความสะดวกสบายของเมืองไทยพี่น้องเบาแนวบ่แปลกใจเลยว่าเป็นหยังนักชาวต่างชาติคือพากันหลั่งไหลมาประเทศไทยเพราะว่ามันสะดวกสบายอันนี้ก็ทางเข้า รถไฟ เอ็ม อาร์ ที นะ รถไฟ เอ็ม อาร์ ที กับมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพราคากันถูกทุกคนแค่สี่สิบห้าบาทเองนะก็ถือว่าดีหลาย ดีมากๆนะทุกคนอันนี้ให้เบิ่งคร่าวๆนะ บรรยากาศช่วงเที่ยงนะคนกะหลั่งไหลกัน มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพเพื่อไปหาหลิ้นหาเที่ยวนะทุกคนนะ นี่แหละพี่น้องเมืองไทยนะเบิ่งสังเกตเบิ่งนะคนค่อนข้างจะหลายแห้งเลย มากันแบบอืมอ่ะอันนี้เป็นทางเขานะ แล้วก็จะมี ป้ายนะ อันนี้จะเป็นป้ายบอกนะว่าเขาจะไปหลิ่นไปเที่ยวไหนเราจะเขียนสถานีหลักสองเป็นป้าย นะทุกคน เนี่ย เราบ่อยากนั่งก็นั่งรถรถเมล์ก็ได้นั่งรถเมล์ไปก็ได้แล้วแต่ แต่ว่าคนปัจจุบันส่วนใหญ่เขาจะจะขึ้นเป็นรถไฟฟ้านะจะใช้เป็นรถไฟฟ้าซะส่วนใหญ่เพราะว่ายังเพราะว่าหนึ่งเลยมันความสะดวกสบายนะ และกะตากแอร์เย็นๆนะทุกคนนะ ถึงว่า ถึงว่า ความ ถึงว่าชาวต่างชาติชื่นชอบเมืองไทยบ่แปลกใจเลยเพราะว่ามันเมืองไทยมันดี ผู้คนมากมาย ผู้คนเป็นมิตรกันนะ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็เป็นร้านกับข้าวนะ อันนี้ก็เป็นทางไปห้างซีคอนนะทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นห้างนะ ห้างซีคอนบางแคนะ สังเกตมั้ยนะ คนจะหลายนะสถานีหลักสอง นะทุกคน รถล่างแบบโอ้เล่นกันหลายเลยสถานีนี่ สังเกตเบิ่ง อันนี้มาให้เบิ่งคร่าวๆนะทุกคนนะ ก็อาจจะบ่ได้ให้เบิ่งอีหยังมากมายนะแค่ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะว่า สถานี หลักสองสถานีปลายทางรถหลายบ่แน่นอนต้องหลายแน่นอน เพราะมันเป็นสถานีที่ว่า ผู้คนมาขึ้นรถอยู่นี่นะคนมันก็เลยค่อนข้างที่จะหลายจักหน่อย นะ ตอนนี้มาแนวกะยังบ่ทันได้ไปจากจุดจุดนี้นะกะว่าแนวก็จะเข้ากรุงเทพคือกันนะทุกคน แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ไป ก็เลยแวะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งซะก่อนว่า บรรยากาศเป็นจังไดนะ สถานีหลักสองเป็นสถานีปลายทางนะ คนก็จะหลายจักหน่อยนะสถานีนี่ห้ามเอาทุเรียนเข้าไปนะ เนี่ยข้อห้ามห้ามเอาทุเรียนเข้าไปกินนะทุกคน ผู้คนก็หลายมากมาย นะ แต่วันนี้จะแค่ถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆนะทุกคนนี่ คนหลาย และก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่วันนี้อยากให้เบิ่งนะ แล้วก็ข้อห้ามต่างๆนะห้ามเอามาขึ้นไปนะ ลูกโป่งมาไฟทุเรียนห้ามถ่ายห้ามยังห้ามพกอาวุธนะเข้าไปข้างใน นะทุกคนก็จะลงมา อันนี้ก็เป็นทางกลับนะ บางคนลงไปก็ลงไปนี่ก็ขึ้นรถอยู่นี่ได้เลยเพราะว่า เขาจะมีรถแท็กซี่หรือว่ารถโดยสารเนี่ยคอยอำนวยความสะดวกต่างๆนะ เพื่อให้เราสะดวกสบายในการเดินทางต่างๆนะก็จะมีให้นะทุกคนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะที่ มี สิ่งอำนวยความสะดวกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะกาบ่าวแนวบ่แปลกใจว่า นักท่องเที่ยวเป็นยังคือชื่นชอบเมืองไทยเป็นยังคือต้องหลั่งไหลมาหลินเมืองไทยเป็นยังคือ เลือกเมืองไทยเป็นเมืองท่องเที่ยวนะเพราะว่ามันหนึ่งเลยความสะดวกสบาย และก็มีสิ่งที่อำนวยความสะดวกนี่หลายค่อนข้างที่จะหลายเลยนะ บ่าวแนวต้องขออนุญาตเว้าแบบนี้เลยแหละนะทุกคน และก็เป็นจุดหนึ่งที่ว่าบ่าวแนวชื่นชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่แหละ รถไฟ เอ็ม อาร์ ที นะทุกคนนี่ สถานีรถไฟ เอ็ม อาร์ ที ปัจจุบันนี่คนจะใช้รถไฟ เอ็ม อาร์ ที ในส่วนหลายส่วนหลายเลยแหละ นอกจากเป็นสถานที่ที่บ่มีรถไฟ เอ็ม อาร์ ที เขาเจ้าถึงจะใช้รถ สายทางบอกว่าจะเป็นรถสองแถวรถเมล์ต่างๆนะ แต่ว่าเขาบ่อนได้ที่ว่ามีรถ เอ็ม อาร์ ที คนส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้ก็จะใช้เป็นรถไฟ เอ็ม อาร์ ที กันจนเบิดแล้วนะปัจจุบันนี้นะ นี่แหละพี่น้องเมืองไทย เป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจและกะเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยว พากันแห่กันมาหลั่งไหลกันมาหลินมาเที่ยวนะ นะบ่แปลกใจเลย นะตัว กะมาให้เบิ่งคร่าวๆก่อนจะเดินทางนะ แล้วก็จะให้เบิ่งคร่าวๆก่อนว่า ว่าประมาณไหนนะ อันนี้เป็นทางเข้า ทางเข้ารถไฟ เอ็ม อาร์ ที นะ เข้าไปก็จะมีสั้นอันนี้จะมีสองสั้นนะสั้นแรกกับสั้นสองสั้นสองอยู่ข้างบนนะทุกคนก็จะมีสองสั้น และก็อีกอย่างเป็นสถานีปลายทางสถานีสุดท้ายนะ ทุกคนหลายๆคนก็จะมาหยุดอยู่สถานีนี่แหละก็ตอนเย็นๆแรงๆนี่คนจะเต็มเลย นะที่บ่าวแนวชี้ไปคนจะแบบค่อนข้างที่จะหลายเลยเพราะว่าเขาเจ้ามารอ เขาเจ้าแบบมารอรถนะ มารอรถเพื่อเดินทางกลับนี่ค่อนข้างที่จะหลายเลยนะจุดที่บ่าวแนวชี้ไปทุกคน ก็ค่อนข้างที่จะหลายเอาทุกคนคลิปนี้พี่นี่มาแล้วบ่มีหยังหลายแค่แหวะมา พูดคุยกันช่วงเที่ยงนะกะมาให้เบิ่งบรรยากาศว่าเป็นยังนักท่องเที่ยวคือมักเมืองไทยเป็นยังนักท่องเที่ยว ชื่นชอบในเมืองไทยเพราะเมืองไทยเป็น มีสิ่งที่อำนวยความสะดวกหลายและกะเหตุให้ชาวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยประทับใจในเมืองไทยก็เลยพากันหลั่งไหลมาหลินเมืองไทยค่อนข้างที่จะหลายเอาทุกคนคลิปนี้พี่นี่มาแนวก็ขอจบไปที่นี่รอติดตามมาแนวว่ามาแนวจะพาทุกคนไปหลินไปเที่ยวไซเดียวมาเบิ่งกันอีกที่นึงกันแล้วกันทุกคนคลิปนี้พี่นี่มาแนวขอจบไปที่นี่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับผมไปแล้ว